สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมหัวข้อประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ครับจะเป็นหัวข้อการดับเพลิงอากาศยานฐานล้อนะครับ การดับเพลิงฐานล้อนะครับ จะมีกันอยู่ที่ 3 ขั้นตอนนะครับ 1. มีควันและร้อนร้อนมาก ขั้นตอนการปฏิบัตินะครับ เจ้าหน้าที่จะโรยสายน้ำดับเพลิงไปยังตำแหน่งที่ปลอดภัยนะครับ เข้าทางด้านหน้าของฐานล้อนะครับ และติดตั้งพัดลมระบายอากาศพร้อมกับถังเคมีแห้งนะครับ จากนั้นให้ออกไปยังที่ที่ปลอดภัย ขั้นตอนที่2นะครับ มีไฟลุกไหม้ในฐานล้อในขอบเขตที่จำกัด ขั้นตอนการปฏิบัติเราจะนำพัดลมระบายอากาศออกมาแล้วนำถังเคมีแห้งเข้าไปดับไฟ ขั้นตอนที่ 3 มีไฟลุกไหม้ที่ฐานล้ออย่างรุนแรง ขั้นตอนการปฏิบัติเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะทำการฉีดน้ำใส่ที่ฐานล้อนะครับ โดยจะมี 2 หัวฉีด หัวฉีดแรกจะเป็นหัวฉีด Attack นะครับ ก็จะเป็นฉีดไปยังฐานล้อโดยตรง และหัวฉีด backup ซึ่งหัวฉีด backup จะทำหน้าที่เป็นการ cooling ลดความร้อน โดยจะฉีดไล่ไปตามปีกของอากาศยาน จากนั้นถ้าไฟดับลงแล้วก็จะทำการถอนกำลังและค้นหาผู้ประสบภัย และเคลื่อนย้ายออกมาดังจุด collection area เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจ